สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูขวัญอีกครั้งนะคะ สำหรับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เรามารู้จักกับเอเชียใต้ในรายวิชาประวัติศาสตร์กันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์และพัฒนาการทางประวัติศาสตร์สังคมเศรษฐกิจและการเมืองของภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ ในภูมิภาคเอเชียใต้ประกอบไปด้วย8ประเทศค่ะคือ 1. ประเทศอินเดีย 2. ประเทศปากีสถาน 3. ประเทศบังกลาเทศ 4. ประเทศศรีลังกา 5. ประเทศอัฟกานิสถาน 6. ประเทศเนปาล 7. ประเทศภูฏาน และ 8. มัลดีฟส์ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันทีละประเทศเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะมารู้จักกับประเทศทั้ง8ประเทศเรามารู้จักกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเอเชียใต้กันก่อนนะคะลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเอเชียใต้นะคะมีความต่างกันคือมีทั้งเขตเทือกเขาทางตอนเหนือที่มีภูมิอากาศหนาวเย็นเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุแม่น้ำคงคาแม่น้ำพรหมบุตรและแม่น้ำสาขาของแม่น้ำดังกล่าวนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยและเขตที่ราบสูงทางตอนกลางของภูมิภาคที่มีความแห้งแล้งและมีสภาพภูมิอากาศที่ร้อนจัดด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับลักษณะทางภูมิอากาศของเอเชียใต้กันบ้างลักษณะทางภูมิอากาศของเอเชียใต้นะคะโดยรวมเนี่ยจะมีความแห้งแล้งค่ะเพราะว่ามีฝนตกน้อยแล้วก็มีอากาศที่ร้อนจัดค่ะประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักค่ะพื้นที่ทางตอนใต้นะคะอยู่ในเขตมหาสมุทรอินเดียก็อาศัยลมมรสุมที่นำความชุ่มชื้นมาช่วยในการเพาะปลูกค่ะแล้วก็ช่วยบรรเทาความแห้งแล้งได้อีกด้วยค่ะ ค่ะเรามารู้จักกับประเทศแรกเลยนะคะประเทศแรกที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักคือประเทศอินเดียค่ะอินเดียครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียใต้ค่ะที่มีความหลากหลายของสภาพภูมิศาสตร์ชาวอินเดียโบราณได้พัฒนาความเจริญรุ่งเรืองทางด้านอารยธรรมค่ะทำให้ชาวอินเดียเป็นศูนย์กลางความเจริญที่ชนชาติต่างๆต้องการยึดครองอย่างไรก็ตามนะคะแม้อินเดียจะต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของชนเชื้อชาติหรือว่าชนต่างศาสนาแต่ชาวอินเดียก็ยังสามารถที่จะดำรงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของตนเองมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมนะคะประเทศอินเดียมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องประมุขของประเทศคือประธานาธิบดีค่ะที่ได้มาจากการเลือกตั้งหัวหน้าฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำของพรรคการเมืองที่ครองเสียงข้างมากในรัฐสภาค่ะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลอินเดียนะคะก็ยังประสบปัญหาทางการเมืองภายในค่ะซึ่งมีผลมาจากความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติแล้วก็ศาสนานั่นเอง ส่วนทางด้านของเศรษฐกิจประชากรส่วนใหญ่นะคะ ยังมีฐานะที่ยากจนค่ะ แล้วก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก แต่อินเดียก็สามารถพัฒนาด้านอุตสาหกรรมได้อย่างรวดเร็วนะคะ ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมของอินเดียเติบโต ก็คือแรงงานขั้นต่ำนั่นเองค่ะ มาถึงประเทศที่2นะคะ ประเทศที่2ที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักคือประเทศปากีสถานค่ะ ประเทศปากีสถานนะคะ เป็นประเทศของชาวมุสลิมที่แยกออกมาจากอินเดียค่ะ ในช่วงแรกปากีสถานประกอบด้วยปากีสถานตะวันตก และปากีสถานตะวันออกค่ะ ซึ่งไม่มีพรมแดนติดต่อกัน ต่อมานะคะ ดินแดนปากีสถานทางตะวันตกนะคะ ได้แยกออกมาเนื่องจากว่าดินแดนทางปากีสถานตะวันออกเนี่ยได้เรียกร้องเอกราชและแยกตัวออกไปเป็นประเทศบังกลาเทศนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมของปากีสถานกันบ้างนะคะ พัฒนาการทางด้านการเมืองนะคะ ปากีสถานได้ก่อตั้งขึ้นตอนพุทธศักราช 2490 ค่ะ และประสบปัญหาทางการเมืองมาโดยตลอดเลย ทั้งปัญหาทางการเมืองภายในประเทศ และปัญหาเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ คุณครูจะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการเมืองภายในประเทศก่อนนะคะ ก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับการแบ่งประเทศนะคะ ระหว่างปากีสถานตะวันออกกับปากีสถานตะวันตกนั่นเอง และก็มีปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลด้วย ส่วนปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านเกิดจากกรณีพิพาทค่ะ ระหว่างปากีสถานกับอินเดียค่ะ มีการแบ่งแยกกัน หรือว่ามีการแย่งชิงกัน ระหว่างปากีสถานกับอินเดีย แย่งชิงอะไรก็คือแย่งชิงแคว้นค่ะ เป็นแคว้นแคชเมียร์ในอินเดียทำให้เกิดสงครามค่ะ แต่สงครามครั้งนี้นะคะ ปากีสถานก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุดค่ะ ค่ะ เราเดินทางมาถึงประเทศที่ 3 แล้วนะคะ นั่นก็คือประเทศบังกลาเทศค่ะ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลกค่ะ ตั้งอยู่ในเขตที่ราบลุ่มดอนสามเหลี่ยมปากอ่าวเบงกอลค่ะ และมักประสบภัยธรรมชาติที่รุนแรง จะเป็นประเทศที่ขาดการพัฒนาค่ะ และประสบปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับพัฒนาการในด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมของประเทศบังกลาเทศกันบ้างนะคะ บังกลาเทศนะคะก่อตั้งขึ้นในพุทธศักราช 2514 ค่ะ แต่รัฐบาลประสบปัญหาการขาดเสถียรภาพทางการเมืองค่ะ เพราะว่ารัฐบาลชุดแรกนะคะที่บริหารโดยประธานาธิบดีเนี่ยเป็นพลเรือนแล้วก็ถูกโค่นล้มด้วยการรัฐประหารค่ะ หลังจากนั้นก็มีการปกครองโดยรัฐบาลทหารนะคะ ซึ่งมีการรัฐประหารอย่างต่อเนื่องเลย จนมาถึงช่วงพุทธศักราช 2533 นะคะ ถึงพุทธศักราช 1943 มีการเลือกตั้งนะคะพลเรือนเข้ามาใหม่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนได้ค่ะ เกิดปัญหาว่างงานค่ะ เนื่องจากว่าประชากรหนาแน่นมากเลย มีพื้นที่ที่เพาะปลูกจำกัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็เลยเกิดปัญหาอุทกภัยด้วย เพราะว่าบังกลาเทศนะคะ มีพายุไซโคลนก่อตัวขึ้นในทุกๆปีนะคะทำให้การเพาะปลูกของประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายค่ะ ส่งผลให้เกิดความยากจนด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงประเทศศรีลังกาแล้วค่ะศรีลังกานะคะหรือว่าเกาะลังกาเป็นอดีตศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์นั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดเลยของประเทศอินเดียนะคะ และอยู่บนเส้นทางการเดินเรือติดต่อระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในมหาสมุทรอินเดียเลยค่ะ มาถึงพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของศรีลังกาบ้างนะคะศรีลังกามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากกว่า 2,000 ปีเลยค่ะ ชาวพื้นเมืองเดิมของศรีลังกานะคะเป็นชาวสิงหลค่ะซึ่งนับถือพระพุทธศาสนา ลักษณะที่ตั้งของลังกานะคะจะอยู่ใกล้กับอินเดียค่ะทำให้ในอดีตผู้นำในแคว้นของอินเดียได้พากันรุกรานค่ะแล้วก็ยึดครองพื้นที่บางส่วนของลังกาไปรวมถึงชาวทมิฬด้วยนะคะที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาตั้งถิ่นฐานในลังกาค่ะชาวศรีลังกานะคะดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะแล้วก็มีการเคร่งศาสนานะคะส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะแล้วก็มีสภาพที่ยากจนค่ะปัจจุบันปัญหาความขัดแย้งรุนแรงภายในเนี่ยก็มีการผ่อนคลายลงแล้วบ้างนะคะ เราเดินทางมาถึงประเทศอัฟกานิสถานแล้วค่ะ อัฟกานิสถานนะคะเป็นดินแดนที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยค่ะ ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศนะคะมีความแห้งแล้งค่ะ ไม่เอื้ออำนวยในการเพาะปลูกเลย ส่วนในเรื่องของการปกครองนะคะ รัฐบาลประสบปัญหาการขาดเสถียรภาพทางการเมืองด้วย แล้วก็ขาดเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจ จึงไม่มีการพัฒนาประเทศเลยค่ะ ประเทศต่อมานะคะเป็นประเทศเนปาลค่ะ เนปาลนะคะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยค่ะแล้วก็ไม่มีพื้นที่ที่ติดต่อกับทะเลเช่นเดียวกัน การเดินทางขนส่งสินค้านะคะต้องอาศัยเส้นทางผ่านประเทศอินเดียค่ะจัดเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศหนึ่งนะคะและมีปัญหาความไม่สงบในประเทศอันเนื่องมาจากการขาดเสถียรภาพทางการเมืองเช่นเดียวกันค่ะต่อมาค่ะเป็นประเทศภูฏานค่ะเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กค่ะตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกสุดของเทือกเขาหิมาลัยเลยสภาพภูมิศาสตร์นะคะทำให้ภูฏานโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกค่ะแต่สามารถดำรงการปกครองเศรษฐกิจตลอดจนวิถีชีวิตของประชาชนแบบดั้งเดิมได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงประเทศสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือมาลดีฟนั่นเองมาลดีฟนะคะเป็นหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดียค่ะ เกิดจากการรวมตัวของหินปะการังนะคะ จนกลายเป็นเกาะขนาดใหญ่ รวมทั้งหมด 26 เกาะค่ะ แล้วก็มีเกาะขนาดเล็กอีกจำนวนมากเลย ตั้งอยู่บริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตรทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียค่ะ ปัจจุบันนะคะคนจะรู้จักในนามเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียใต้นั่นเอง ในส่วนของพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ และสังคมของมาลดีฟนะคะ มาลดีฟปกครองในระบอบสาธารณรัฐค่ะ มีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ ประชากรนะคะขาดแคลนน้ำจืดทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกได้ค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ดำรงอาชีพด้วยการทำประมงและการค้าค่ะ ปัจจุบันนะคะมาลดีฟมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ เรามาสรุปความรู้กันค่ะ เอเชียใต้หรือชมพูทวีป หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนุทวีปนะคะ เป็นทวีปที่อยู่ทางตอนใต้ของทวีปเอเชียนั่นเอง เป็นต้นกำเนิดของศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดู และยังเป็นภูมิภาคนะคะที่มีประชากรมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกด้วย ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียใต้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง และยังมีที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทางตอนเหนือของเอเชียใต้ติดกับที่ราบสูงทิเบตและเทือกเขาหิมาลัยนั่นเองทำให้ภูมิอากาศของเอเชียใต้จะเป็นอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ส่วนทางด้านของเศรษฐกิจทุกประเทศก็ยังมีโครงสร้างที่คล้ายๆกัน ก็คือประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักค่ะ มีอุตสาหกรรมบ้างนะคะ แต่ยังไม่พัฒนามากนัก มีประเทศอินเดียนะคะ เป็นประเทศเดียวที่มีความเจริญทางด้านอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากประเทศชั้นนำนะคะ อย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้ หรือว่าประเทศไต้หวันนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะ เรียนเรื่องเอเชียใต้กันไปได้ความรู้อัดแน่นเลยใช่ไหมคะ แล้วพบกับคุณครูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ